สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาแจกรหัส pb ยศสองดอกทองนะครับ อย่างแรกนะครับเขียนตามผมครับ O N E I L O V E ครับ Love you นะ อย่างนี้ครับ เอาใหม่ก็ได้นะครับถ้าใครมองไม่เห็น เอาใหม่นะครับ ก็ ดูนะครับ ดูนี่กันเลย O O N E นะครับ I L V เอ้ย ขีดนะครับขีดนะอ่าก็ นี่ครับ นี่คือรหัส pb ครับ นะครับ O N E I L O V E Y O U นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับ ก็ลาคลิปกันนี้ครับ สวัสดีครับ